เล่นสงกรานต์ในโลกสมมุติเด้อพี่น้อง โลกสมมุติเขาก็ม่วนกันเนาะค่ะ เล่นสงกรานต์เขาก็ไปเล่นนำกันให้มันม่วนๆมีคนถามลืมบอกว่าให้กดติดตามช่องพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ อ้าวอยู่สายมองเขาแห่น่ะ <laughs> คือมานั่งอยู่นี่คือมานั่งอยู่นี่มาแม่ไปแห่น้ำกัน
อ่านยางขนาด
<laughs>
เห็นกันยังเฮือบ่ดิสองอัน
บ่บ่บ่เห็นกันได้เทียนจนว่าสิเมียแล้วเอี้ยหลานเมียแล้ว
ใช่เมื่อละมือแห่กันมือแห่กันร้อนกัน
เย้มันผู้งามแท้
เออ
แค่ตั้ง
ผู้งามจังไดเดี๋ยวนี้
ยืนไปเตรียมตัวยัง
โอ้ยสิเตรียมเฮ็ดหยังไม่ได้ใจกับกายกับไปแล้ว
แม่ดิ